คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก1ทุ่มเป็น2ทุ่มนะจ๊ะ19มีนาคม2567จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ2ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก1ทุ่มเป็น2ทุ่มนะครับอีก1ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน1ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก1ทุ่มเป็น2ทุ่มนะจ๊ะ19มีนาคม2567จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ2ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก1ทุ่มเป็น2ทุ่มนะครับอีก1ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน1ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก1ทุ่มเป็น2ทุ่มนะจ๊ะ19มีนาคม2567จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ2ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ คุณผู้ชมครับวันนี้แงะLocker ขอเลื่อนเวลาจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะครับอีก 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเกิดเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้ไม่สามารถ on air ทัน 1 ทุ่มได้นะครับจึงขอเลื่อนและเป็นเทปพิเศษนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นภาพนี้อยู่ยังไม่บอกครับว่าบุคคลในตำนานท่านนี้คือใครแต่ขอบอกเลยว่า สำหรับสายขนมของสะสมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับแล้ววันนี้ท้ายคลิปมีแจกของรางวัลพิเศษด้วยนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดดูกันให้จบแต่รับประกันว่าใครที่ชอบสายนี้ดูจบกันแบบชิวๆอย่างแน่นอนนะครับต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แงะLocker เลื่อนจาก 1 ทุ่มเป็น 2 ทุ่มนะจ๊ะ 19 มีนาคม 2567 จ้าจ้าจุบุจุบุอันนี้เสียงพล่ากุ้งเองขอโทษเดี๋ยวเจอกันสดๆพรีเมียร์เหมือนเดิมผมตอบแชทเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รอ 2 ทุ่มตรงนะครับโอเคจุบุจุบุ